อ้าวเร็วๆขอละครังนี่
นะ เอาเบาๆเออ
นี่เร็วๆค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
ตุ๊ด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 
โอเคค่ะ จับนิ้วถอยยาวหน่อย ถูกแล้ว อ่ะตัวนี้
อืม ที่ไหนทำกันบ้าง
ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ เริ่มจากนี้ค่ะ อืม
มาออกมาแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
มันแน่นน่ะ
มาเร็วๆ เนี่ยตรงนี้ ตัวนี้
ไม่แข็งน่ะ
แข็งค่ะเอาวางเงี้ย เอาเรียงรอบวาง
อุ้ยออกได้เลย
เร็วๆ เขียนตรงนี้ เนี่ย ตัวนี้ เริ่มจากสีเขียว เริ่มจากกรีน
พี่แกไม่ใช่
ค่ะ
โอ้ย หน้าตัวเองเลย
จับยาวๆหน่อย อ่าอย่างเงี้ย ไม่เอาค่ะ ลบ
ลุกลุกขอรับด้วย
อ่า ลบ
เอ๊ะ
โอเค อ่ามาวาง
ได้ยินไหม
มาวาง โอเค
ฉันที่ระบายสีไม่เป็นค่ะ
เร็วๆค่ะ
ผู้หญิงทำไปค่ะ
อืม
ชื่อเอลซ่าค่ะนี่ค่ะเอลซ่า
อืม อืม มา มานั่ง
สีทองค่ะ
เร็วๆ เขียนเนี่ยเหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว อืม
โอ้เบื่อจัง อืม
เร็วๆ ไม่เอาลงมา เดี๋ยวโดน ยังยัง
เห็นนะ
ยังใช่เวลาเล่นหรือยังคะ เวลาทำกันบ้าน ยังอีก ป้าพูดไม่ฟังเลย มาทำการบ้านค่ะ เก่งมากค่ะ เยี่ยม อ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ เยี่ยมมาก อืม อืม อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ เก่งค่ะ ค่ะ เหลืออีก one two three four นอนนั่งนั่ง
ค่ะ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ ค่อยๆ
อืม
เอาอ่า
อยากลบเอง
ลบ อ่าลบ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 หมดเลย อ่าเดี๋ยวป้าปัดให้ พอแล้วเยี่ยมแล้วอ่าปัด อ่าวาง
เขียนมาแล้วไม่ไปสีเขียวสีเขียว
เร็วๆค่ะ
ไฮ
อืม
แบบว่ากายอะไร
ค่ะ ไม่เอาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวมันจะเสร็จไหมนะ มา ไม่เอานั่งดีๆจับดีๆดินสอจับดีๆค่ะ เริ่ม เยี่ยมมากค่ะสวย อือหือ อือหือ
ชุบหมออีกแล้ว
เอาตัวนี้ค่ะ
โอ้
เออ เหลือสามตัว เร็วๆค่ะ
สามตัวเหรอ
เอายางลบขึ้นมาไว้ยางลบอยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อค่ะ สวยค่ะ โอ้สวยค่ะเยี่ยม ระวาง อีกสองตัวอีกทู อืม เดี๋ยวสองตัว เนี่ยตัวนี้
วันเดียว
one two สองตัว สวยค่ะเยี่ยม ตัวเดียว อืมตัวเดียวค่ะเยี่ยม ไอตัวเดียว
พี่ชีเราบอกจะ
ค่ะทุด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 
เรียกมังก็
ค่ะ
นี่ใหญ่
อ่าตั้งไว้ตรงนี้แล้วบิดอ่ะ เยี่ยมสวยค่ะ
แล้ว
สวยแล้วค่ะ
เอาเลยบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย